ใจก่อนแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวให้กู้ภัยเขา ดูอาการคนเจ็บเด็กก่อนนะครับ
โอเคไหมโอเคนะจุกแน่นท้องเลยตรงไหนไหมลูก ไม่จุกเนาะ เดี๋ยวใจเย็นครับคือมันเจ็บหลายรายมันต้องคัดแยกก่อนว่าคนไหนเจ็บเยอะเจ็บ
อยู่ห่างจากสี่แยกคลองใหญ่มุ่งหน้าไปทางด่านชัยสี่แยกคลองใหญ่มุ่งหน้าไปทางด่านชัยประมาณ200 เมตรเนี่ย
ขอไม้หน่อย ขอไม้หน่อย คนไหนเดินได้นะ คนไหนเดินได้แยกออกมา มีบาดเจ็บหลายๆไหม
นะที่เอาคนเจ็บไปก่อน
มีบาดเจ็บหลายๆไหมมีบาดเจ็บหนักไหม
บาดเจ็บสาหัสไม่มีที่กำลังจะเอาไปแหละ
ไม่เหรอไม่ คัดแยกก่อน คัดแยกก่อนไหมพี่นุช ดูสีทั้งหมดก่อนไหมอันนี้กี่รายทั้งหมดกี่ราย เดี๋ยวพี่นุชแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะใจเย็น เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวโจ้คัดแยกก่อนเลยคนมีทั้งหมดมากี่คนอ่ะ
นับไปก็นับเอาไม่นับให้ เอาวันแววที่อยู่ข้างในออกมา
คนขับรถล่ะ
นู่นคนขับรถนั่งอยู่นู่น นู่นนั่งขับอยู่
โอ้ รถ
โอ้มาขึ้นรถกันแล้วคนเจ็บไปแล้ว
เดี๋ยวแป๊บ
นี่
นึงนะเดี๋ยวจะแยกดูก่อนคนไหน ทั้งหมดรู้ไหมมาทั้งหมดกี่คนในรถทั้งหมดในรถทั้งหมดกี่คน
มันไม่รู้เลยเอาคนเจ็บไปก่อนเนี่ย ไอ้ชุดนี้ชุดที่ปากแตกอะไรเนี่ย
อ๋อตอนนี้สีเขียวเนาะพอทนได้เนาะพอทนได้เนาะพอทนได้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะผมจะดูคนเจ็บที่เจ็บหนักๆก่อนนะครับผม
ใช่ ได้แล้ว เจ็บหนักขึ้นรถดูแล้ว
ตรงนี้เป็นไงบ้าง เหรอแป๊บหนึ่ง
รถเจ็บ
น้องครับน้องเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างโอเคไหมโอเคนะจุกแน่นท้องเลยตรงไหนไหมลูก คือมันเจ็บหลายรายมันต้องคัดแยกก่อนว่าคนไหนเจ็บเยอะเจ็บน้อยเข้าใจไหมครับใจเย็นนะใจเย็นๆใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งไวๆนะ1 2 3 4 5 6 6 6
จะมารอกันขึ้นอย่างนี้มันรอได้ไงเนี่ย
ครับ
เอาเด็กไปก่อนทีละ
อันนั้นตีเป็นสีเหลืองเลยสีเหลือง
นั่งก่อนนั่งก่อนเนี่ยเอาคนเจ็บไปก่อนเลยเนี่ย
เขียว แต่จราจรรถกู้ภัยให้หน่อยเด้อ
ลูกค้าสว่างลูกค้าสว่างจราจรรถ
เขียว ต้องลงก่อนนะจะได้ดูว่าเจ็บมากเจ็บน้อยนะ
ฝั่งนี้นะคะ
เดี๋ยวญาติขยับออกนิดนึงนะผมจะได้รู้นะครับว่าทั้งหมดกี่คน นี่หนูได้ไหมได้มาด้วยลูก
หนูมาด้วยเขาไหม
ไม่ได้มานะ
ไหนคนไหนเข้ามามานั่งนี่
เข้ามาลูก
คนไหน
จะได้คัดแยกถูก
นั่งเลยนั่งเลยเข้ามา คนไหนที่มากับรถมานั่งเลย เพราะเราต้องไปเช็คให้หมด